ก็เดี๋ยวสำหรับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพัฒนาในเรื่องของเด็กๆภายในบริษัทเรากันเนาะก็อย่างที่เราเคยคุยว่าอย่างเวลาที่มีเด็กใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยพอเขาทำงานได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเริ่มพัฒนาตัวเขาแล้วให้เขาสามารถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใช้เครื่องมือเครื่องจักรเป็นในเรื่องการขับรถได้ในเรื่องการแบบทำงานที่มันให้ได้ ให้มีทักษะงานมากขึ้นนะเพราะว่าอย่างที่เราเคยบอกไว้สมัยนู้นที่เราทำคลิปนะว่าอย่างในกรณีเด็กของเราอย่างเงี้ย เงินเดือนเราไม่มีตันเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดของเราก็คือการทำให้เขาเนี่ยมีทักษะงานที่มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็อัพค่าตัวเขาให้สูงขึ้นสูงขึ้นข้อดีก็คือเราเองก็จะได้ได้คนที่ มีทักษะสูงแล้วก็อยู่กับเราประจำเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เราเตรียมไว้กี่คนนะห้าคนบ้านนี้มาสองขาดใครมั่งขาดการมาร์ค แจ็ค เอ่อเสือตามให้หน่อยสามคน เดี๋ยวมาคุยทีเดียวไปตามไปตามแจ็คให้ถูกแจ็คนะก็เดี๋ยววันนี้อย่างวันที่เริ่มต้นอันนี้ก็จะให้รุ่นพี่เนาะพี่ใหญ่เนาะให้ให้สอนตั้งแต่ว่าโอเคเช้ามาเนี่ยมันจะมีชุดเอกสารตรวจสภาพรถก่อนเพราะว่าเราจะต้องมีการตรวจรถเราทุกวันเนาะตรวจสภาพให้พร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฟหน้าไฟท้ายน้ำปัดน้ำฝนน้ำมันน้ำหม้อน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมสดสารให้เรียบร้อยต่อมาก็คือเวลาจะเอารถออกเนี่ยก็ต้องมีการเซ็นเรื่องเวลงเวลาอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ในรถแล้วก็จะเริ่ม เอาเริ่มเดินหน้าก่อนเลยวันนี้เนาะเริ่มจากเดินหน้าถอยหลังก่อนเนาะเริ่มเดินหน้าตรงถอยหลังตรงก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวให้มันคล่องๆหน่อยอาจจะผัดกันคนละห้านาทีสิบนาที รถมันมีกี่คันนะมีสามคันก็เดี๋ยวเอามาผัดๆกันขับก็ได้ อันนี้ทางตรงน่าจะยาวพอที่จะเบรกทันเนาะ <laughs> เนาะแล้วแบบออกตัวตรงนี้เนาะแต่เบรกไม่อยู่เนาะทะลุนู่นไปเลย <laughs> วันนี้เราก็เรียกมาทั้งหมดห้าคนที่ดูมีแววเนาะก็ดูดูยังไงว่าเขามีแววอันที่หนึ่งก็คือเริ่ม เริ่มทำงานในร้านได้คล่องเริ่มรู้จักงานในร้านเริ่มรู้จักสิ่งของเริ่มรู้จักบ้านลูกค้าเวลาที่เอาออกไปกับออกไปกับคนขับอย่างเงี้ยปกติเนี่ยอย่างห้าคนที่เราเอามาเนี่ยก็คือเด็กติดรถที่เคยไปกับคนขับนั่นแหละเขาจะเริ่มรู้ในเรื่องของสถานที่ต่างๆรู้จักเส้นทงเส้นทางอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะเอาคนกลุ่มนี้เป็นเป็น priority หลักที่จะเอามาสอนกันในกลุ่มแรกก่อนเราจะพัฒนาทุกเดือนอ่ะทุกเดือนจนกว่าเขาจะแบบสามารถอันนี้ได้เนาะก็เดี๋ยววันวันการสอนวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอารถมอเตอร์ไซค์ของพวกเขาแต่ละคนมาจอดไว้ข้างหน้าเพราะเวลาชนก็ชนรถเขาก่อนไง <laughs> โอเคเอามาครบแล้ว ครบยัง หนึ่งสองสามสี่ การห้าโอเคอ่ะเดี๋ยวให้ ให้เอ็มกับฟ้าช่วยๆกันแนะนำเนาะว่าตอนเช้าเวลาตรวจรถจะต้องตรวจอะไรยังไงบ้างอ่ะเอ็มก็แนะนำน้องหน่อยเนาะว่าจะต้องดูอะไรเป็นพิเศษแต่ละคันเช่นทาทาต้องดูสายพานน้ำ น้ำน้ำมันเครื่องทุกอย่างดูให้เรียบร้อยเพราะรถของเราเป็นรถที่บรรทุกหนักเรื่องยางอันนี้กำลังค่อยๆทยอยฝึกให้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรให้เหมือนพี่ๆเขาได้มีโอกาสได้ลองเนาะแบบสอน น้องๆเกี่ยวกับวิธีการเช็คลงเช็ครถต่างๆ ลองไปแอบฟังเขากันไหม นะเราไปแอบฟังเขากัน ถ้ามันสอนผิดก็เล่นรุ่นพี่ก่อนเลย ดูสอนให้ดูให้ตรงกันเลยก็ได้เพราะว่ารถเราแต่ละคันค่อนข้างจะละเมียดนิดนึง อ่าวันนี้เราให้พี่เอ็มกับพี่ฟ้าเป็นคนสอนน้ำมันเครื่องดึงขึ้นมาลองเอาลิ้นเลียดูขมไหมถ้าขมแสดงว่ายังใช้ได้อยู่
จะลง
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เช้าจะดู
เดี๋ยวไปดูว่าสอนถูกป่ะ
ตอนน้ำมันมันลง แต่ตอนนี้คือมันเครื่องร้อนอยู่แล้ว
ต้องค่อยดูข้างใน
เครื่องมันร้อนอยู่แล้วมันก็จะติดตามลูกสูบตามอะไรตามเครื่องมันอาจจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าตอนเช้าอ่ะมันจะดีที่สุดเพราะน้ำมันมันจะไหลลง ข้างล่างหมด
เครื่องจะเย็น
แล้วก็นี่
แล้วก็ต่อไปหม้อน้ำ
หม้อน้ำ ดูถ้ามันบกลงจากนี่เราก็เติม
เนี่ยครับพรุ่งนี้คันนี้เติมมัน
เอาน้ำมันหล่อเย็นเบิกน้ำมันหล่อเย็นมาเติม
แต่มีแล้วมั้งมันตาม
น้ำมันหล่อเย็น
บอกด้วยถ้าไม่มีต้องทำยังไง
ไปเบิกไปเบิกในออฟฟิศ
อ่า ไม่มีอะไรครับเบิกในออฟฟิศ
แล้วก็รอบรถว่าก่อนที่จะขับ ก่อนที่เราจะขับอ่ะเป็นยังไงแล้วก็ติ๊กเช็คก็ติ๊กว่ามันเป็นยังไงมีอะไร บกพร่องเราก็ไปแจ้งเขา
คือต้องบอกบอกเพิ่มเติมอีกว่าอันนี้พี่บอกเพิ่มเติมเนาะก็คือรถเราทุกคันเนี่ย มันเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งทุกคันเลยทั้งหมด เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เวลาเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยขอให้มีอะไรขอให้บอกกันเพราะมันสามารถจัดสรรได้เต็มที่ถ้าเกิดแบบจะเสียค่า excess ก็คือนั่นแหละก็คือเอาตัวที่ว่าประกันที่มันคงเหลือนั่นแหละพี่ก็จะเอามาซับในส่วนของ excess ให้ไอ้ที่ว่าชนแบบไม่มีคู่กรณีอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าในกรณีที่มีคู่กรณีส่วนใหญ่ก็ประกันเคลมทุกคันแต่ก็ไม่ต้องขับเป็นรถถัง เอาขับเป็นรถบ้านธรรมดาพอไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่ามีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วขับเป็นรถถังงี้ก็ไม่เอานะ อ่ะทีเนี้ยคันเนี้ยปัญหาที่มันมีเพิ่มก็คือจุดล็อกฝากระโปรงอย่างตอนเนี้ยมันไม่ล็อก
ใช่มันมันไม่มันไม่ล็อก
อ่าดูดูตัวนี้มันจะมีสปงสปริงอยู่ นี่สปริงใต้นี้อ่าลองดูที่ลองยืดยืดดูอันนี้น่าจะได้แล้วเนี่ยถ้าในกรณีที่มันหุบมาปิดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันล็อกได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันแบบมันไม่ยอมล็อกกลับมาอย่างเงี้ยฝามันอาจจะขึ้นไปตีกระจกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องเช็คดีๆว่าตัวฝาเนี่ยปิดหรือยังอ่ะเสือไหนลองปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อย ลองดิ
สุดยอดว่ะ
แม่งเอ้ย
โคตรเก่ง
สุดยอด
อายนะเนี่ย
อะไรคันซูซูกิพาไปดูฝากระโปรงกันเอ็มมันไม่เหมือนคันอื่นอันนี้ก็จะเหมือนเด็กเข้าไปทุกวันนะที่แบบว่าเวลาทำแล้วเสร็จปุ๊บแบบ เด็กๆเก่งมากลูก
หม้อน้ำอยู่นี่แต่เครื่องไม่ได้อยู่นี่ เครื่องจะอยู่ตรงเบาะ
เครื่องอยู่ในโกดัง
ลืมแล้วลืมที่เรียบร้อย เครื่องจะอยู่ตรงเบาะ นี่อันนี้เป็นหม้อกรอง นี่หม้อกรองถ้าไปดูน้ำมันเครื่อง
เปิดปิดข้างเปิดปิดข้างอาจารย์สอนเปิดปิดข้าง
หืม
อันนี้ซื้อปุ๊บเจโบ
นะให้น้องๆมันมาดูวิธีการดึงน้ำมันเครื่อง อาจารย์เปิดผิดข้าง <laughs> อาจารย์เปิดผิดปุ๊บแล้วแบบ นี่เป็นกรองอากาศกรองอากาศ แถแถ อันนี้แถดีจริงๆ ยิ่งถ้าเกิดเรามีคนขับได้เยอะก็ดีเพราะมันก็จะทำให้งานของเรามันโฟลได้มากขึ้นจริงๆถ้าเป็นไปได้นะในสามสิบกว่าคนในบริษัทมันจะมีผู้ชายอยู่กี่คน ยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคนเป็นผู้ชายใช่ไหมจริงๆถ้าเกิดว่าแบบ สักยี่สิบคนขับรถได้นะในบริษัทนะแล้วเรามีรถอยู่ประมาณห้าหกคันอย่างเงี้ยพี่ว่าแม่งพอ จริง มีเรื่องรถแล้วก็ย้ำให้ดูเรื่องไฟทงไฟท้ายคอกเคิกต่างๆ ให้สมบูรณ์อุปกรณ์ที่ติดรถมีอะไรบ้างเชือกเชือกอะไรอาจจะแนะนำน้องๆแต่ละคันจะมีเชือกกี่เส้น อ่ะอันนี้คือตรวจรถเรียบร้อยต่อไปเวลาจะเอารถออกให้ลงไปลงเวลาอะไรมีตารางตารางมาไหม
ใบเวลาเวลาอยู่ไหน
เอามาให้น้องๆเขาดู รถที่แม่งรถถังจริงเลยอะดูสภาพสิ รถถังฝั่งธน อ่ะฟ้าแนะนำน้องๆหน่อยเวลาจะเอารถเข้ารถออก
วันอะไรเสร็จ ลงชื่อ ใครขับใครเอาคันไหนออกก็ติ๊กไปแล้วก็เวลาออก ออกเสร็จปั๊บพอเสร็จธุรกิจอะไรเสร็จแล้วเข้าเข้ามาร้านก็เช็คเวลาเข้ามา นั่นแหละ ออกกับเข้าสองอย่าง
หิวปะ
ติ๊กว่าเอาคันไหนออก
เห็นกับข้าวหิว
เช็คชื่อ
เฮ้ยกับข้าวเย็นมันตังค์จะไปกินเย็น
เวลาเช็คแค่คนแรกคนเดียว คนที่ออกคนแรก
เออ
นอกนั้นก็
ก็คือตอนนี้ใช้เอกสารตัวนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวในเร็วๆนี้เดี๋ยวจะทยอยติดตั้งไอ้ตัวเหมือนคันวีโก้คันนี้ที่ว่าใช้แบบขี่ต้องใช้แบบขี่แม่เหล็กรูดถ้าไม่รูดรถมันจะ ตัดสัญญาณดับเพราะเราเป็นคนตั้งค่าไว้ว่าถ้าเกิดไม่เอาแบบขี่รูดเนี่ยมันขับไปได้ประมาณสัก ไม่ประมาณ สิบยี่สิบ โลอ่ะมันจะถูกสั่งตัดน้ำมัน ป้องกันการโจรกรรมการขโมยรถอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนสั่งตัดดับเครื่องได้ ก็เพราะฉะนั้นต่อไปเวลาเราขับรถอะไรเงี้ยในกรณีที่เข้าด่านสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องบอกเขาบอกว่าพี่ใบขับขี่อ่ะผมต้องใช้จริงๆก็คือยึดไม่ได้ต้องต้องแจ้งแจ้งเขาเลยว่าของผมพอดีมันเป็นรถของบริษัท ต้องใช้แบบขี่รูด อ่ะ อ่ะทีนี้ สอนแนะนำเกียร์เกอร์คลัตช์เคิร์ดเบรกเบิกแล้วก็ลองค่อยๆฝึกเดินหน้าตรงก่อนก็ได้เอาแบบเริ่มจากยังไม่ต้องเติมคันเร่งอ่ะแค่ ปล่อยคลัตช์ฝึกปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกเวลาก่อนสตาร์ทต้องทำอะไรยังไงบ้าง อันนี้เคลียร์เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวปุ๊บเข้าหลังกึ้มนี่เลยนะ แล้วตอนนี้เจ้าของรถอยู่นี่แล้ว พี ซี เอ็กซ์ มันจอดอยู่ตรงนี้พอดี เรียบร้อย <laughs> เอองั้นเราเอา พี ซี เอ็กซ์ เขามาจอดไว้ข้างหน้าไหมกัน เออ เรามาลุ้นกันคนแรกคนแรก ไอ้เจ้านี่เคยจับรถไหมไม่เคย เคยขับใช่ไหม ยาโต้ ดูงานเดี๋ยวดูงาน
ไปเกียร์ว่างแล้วก็ติ๊กกลับมาเย็นสอง
ได้รีบออกนะ
ติดไว้ติดไว้
เดี๋ยวหายนะ
จะฟังเสียง
เด็กๆยังไม่ออกเลยยังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เลย
เอา ใจเย็นนะเฮ้ยใจเย็น
ชื่อต้องมีคนพัดให้ด้วยเหรอวะ
ใจเย็นกลัวมันใจร้อน
เกียร์ว่างเกียร์ เฮ้ยมันไม่ใช่รุ่นมันไม่ใช่รุ่นก่อนมันต้องเผาหัว
อ่า
อ่า
ปล่อยคลัตช์เออโอเค ตีนอยู่ตรงเบรกด้วย อยู่เออนั่นแหละเอออยู่ตรงคันเร่งอยู่ตรงเบรกก็ได้ อ่า ปล่อยคลัตช์ เดินไปนู่นเลย พอแล้วก็ อะไรถอยหลัง แต่ต้องดูซ้ายดูขวานะไม่ดูฝั่งเดียวกระจกอะ ดูซ้ายก็ดูขวา เอ ถอยถอยอีกถอยอีกถอยอีก ปล่อยคลัตช์ก็เหยียบมาประมาณนี้นะ แต่เราแต่เราแต่เราจะปล่อยคลัตช์ก่อนแล้วก็แล้วก็เบรกกับคลัตช์จะพร้อมกันประมาณหนึ่งส่วนสาม แต่ถ้าตามไม่ทัน เลียคลัตช์เลียคลัตช์คือรถรถรถมันจะเบาระดับลง เออ อ๋อ เก็บคลัตช์เหยียบเบรกโอเคเยี่ยมแต่เกียร์ว่าง อ๋อโอเคเหยียบคลัตช์ตบใส่เกียร์
อ่ะคนต่อไปขอได้ไหม
ได้ได้
พอได้เนาะอ่ะคนต่อไปขอดูขอดูมาร์กก่อนได้ไหม
มาร์ค
มาร์คคุมเลยก็ได้ นึกนึกถึงไอ้หนังเรื่อง Fast เลยแบบอีกทีอีกที <laughs> เออโตเกียว drift ไอตอนตอนฝึก drift อ่ะ อีกที ไอ้เหี้ยชนอีกที นี่เหลือใครบ้างนะ มาร์คแล้วนี่แล้วเหลือการนี่ดูอาจารย์ดูอาจารย์สอนอ๋อ อือหืออ๋อ อ๋อ แม่งเป็นวินดีเซลเลย
สองครับเอ้ยไปก่อนปล่อย
เออ สับเกียร์แบบดอมอ่ะ เฮ้ยดอม ให้ครั้งแรกไงก็เดี๋ยวลองเนี่ยแหละเริ่มจากแบบว่า
สองนะตบเกียร์ว่างตบเกียร์ว่าง
เออลองสอนเรื่องเกียร์ก่อน
ตบเกียร์ว่างครับปล่อยตบ นี่เกียร์ว่างนะ
แม่งเอ้ยเป็นโดมินิกโทเรโต้เลย
ก็เหมือนเกียร์ห้าแหละแต่ตบลง
เอ็มเอ็ม เดี๋ยวเคสการนี่เดี๋ยวสอนเรื่องเกียร์สอนคันเร่งสอนเบรกให้มันคล่องก่อนแล้วลองให้เหยียบรถเปล่าก่อนเพราะว่าน่าจะยังไม่พร้อม
นี่มันห้าแล้ว
อือหืออือหือเป็นไงเฮ้ยแม่งเหมือนในหนังเป๊ะเลยเนี่ย แล้วประเด็นมือมือไม่ได้จับอย่างนี้แล้วค่อยไปนะมือแบบ โอ้โห
หวานหรือเปล่า
แม่งเอ้ยดูแล้วอย่างนี้สับทั้งวันน่ะสับทั้งวันเวลาขับออกไปเนี่ย อย่างอย่างเคสที่คนไม่เคยเลยอย่างเงี้ยวิธีการสอนคือต้องเริ่มจากให้เขาเรียนรู้เรื่องเกียร์เรื่องคันเร่งคลัตช์เบรกแล้วลองให้มันฝึกเปล่าให้มันแบบ ให้มันเคยตีนก่อนอ่ะพอมันเคยแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกเดินหน้าถอยหลังได้แต่ว่าโอเคอย่างในเคสสี่คนเนี่ยอาจจะเดี๋ยววันพฤหัสตอนเย็นเดี๋ยวจะ ลองอีกทีหนึ่งก็คือจะเอากลวยมาตั้งแล้วก็จะลองให้เดินหน้าปุ๊บแล้วก็ให้จอดแบบไม่ให้ชนกลวยอ่ะอ่าให้มันเดินหน้าเข้าไปหากลวยแต่ว่าไม่ให้ชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองเอาเอามาวางตรงข้างหลังดูซิแล้วก็ลองให้เขามองกระจกหลังแล้วฝึกถอยมาดิเอาแบบเดินหน้าถอยหลังเนี่ยไม่ให้ชนกลวยก่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าจะสอนอย่างนี้ แต่แล้วก็ค่อยเริ่มแบบอาจจะลองฝึกแบบเดินจากจากอยู่ด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ลองเดินหน้าเอาเข้ามาเก็บอ่าแล้วลองถอยหลังออกอืม ต้องค่อยๆไปทีละ step พอได้ปุ๊บทีนี้ก็เหยียบคันเร่งกระแทกย้ำคลัตช์ดึงเบรกมือเนาะตูดสไลด์ออกไป <laughs> พวกรถพวกรถเพลาลอยเนี่ยมันจะไม่มีเบรกมือเพราะว่าเราเปลี่ยนในตัว ตัวชุดเพลาหลัง ใช่มันเสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนเพลาเอาเพลาของตัว อ่าอีซูซุเอลอะมาใส่ไอตัวที่เป็นสี่ล้อใหญ่เหตุผลที่เราใส่เพราะว่าเราต้องการจะให้มันบรรทุกได้พิกัดมากขึ้น ไอตัวนี้น้ำหนักพิกัดบรรทุกเนี่ยคันนี้อ่ะคันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณสองคันนี้นะน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่สี่ตันรวมตัวรถก็ได้ประมาณห้าตัน แต่ว่าไอ้คันนี้มันจะได้ประมาณสามตันคันคันคันนี้จดไว้สามตันแล้วก็คันนี้ได้ประมาณสองตัน แต่ละคันมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาที่ เรามีงานเราก็จะเลือกรถให้มันตรงกับประเภทของเขา ใช้ได้สี่คนใช้ได้แม่นุก ใช้ไปซื้อของเซเว่นนะใช้ได้ เอาไปเก็บเลย แล้วเดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวจะลองเอากลวยมาตั้งแล้วก็ให้เขาลองแบบเดินหน้าเข้าไปเบรก สลาล่อมเพื่อ สลาล่อมอย่างเงี้ยนะ แบบไอ้สลับกลวยไปมาอย่างเงี้ยเหรอ กินทุกกลวย <laughs> นะค่อยๆฝึกไปแต่ก็โอเคแหละ เฮ้เอาเอาความชินเอาความชินนี่เอาความชินเอาความคุ้นเคยเกียร์บอกอย่าไปมองเกียร์เวลาขับรถเนี่ยดูอาจารย์ดูอาจารย์
ในหัวอาจารย์
อาจารย์บอกไม่ต้องมองเกียร์ความรู้สึก
ใช้ฟิลในการขับ
เวลาขับรถ
ออกอันนี้ออกสื่อแล้วนะอาจารย์
แล้ว ประเด็นเมื่อกี้ประเด็นปกติเวลาเราเข้าเกียร์ใช่ไหมเราก็จะสอนว่าเออจับหัวเกียร์แล้วก็ดันแล้วก็ผลักใช่ไหมอันนี้อาจารย์ ดันหนึ่งตบลงสองดันขึ้นสามตบลงสี่ <laughs> อาจารย์แม่งสับเต็มที่เลย
เนี่ย เลือกคนถูกเลย
โอเคไปละคลิปนี้ก็อันนี้ก็อยากให้ <laughs> อยากให้น้องๆเขามีทักษะงานมากขึ้นเนาะจะได้แบบเป็นกันทุกคนเนาะเขาที่ดูวันนี้สี่คนที่ไม่เคยจับรถก็โอเคนะก็โอเคสี่ห้าคนก็โอเคส่วนการนี่อาจจะใหม่หน่อยแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้อาจารย์กำลังสอนให้ใช้ความรู้สึกในการจำเกียร์ ใช้ใช้จิตวิญญาณในการสัมผัสเกียร์ อันนี้อาจารย์ประมาณแปดคนโอเคไปแล้วสำหรับใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้เวลาที่มีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันแล้วก็เวลาใครที่อยากจะเห็นในเรื่องของการฝึกพนักงานในการอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจัดให้โอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ